เดี๋ยวอีเวนต์รวมการ์ดผมจะไป เอาไปอยู่ในอีเวนต์เกลือละ เกลือ อี พี มาสักทีนึงไอ้เหี้ยสุดยอด โอ้โห สุดยอดมากกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วนะครับวันเลือกตั้งนะเพื่อนๆไปเลือกอะไรกันมา เพื่อนๆเลือกพรรคไหนกันมาคอมเมนต์บอกได้นะทุกคนคือคนวัยรุ่นอย่างผมเพื่อนๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเลือกพรรคไหนอะไรวันนี้ผมก็จะมารวมการ์ดหนึ่งร้อยสองคู่นะครับหนึ่งร้อยสองคู่นะครับผมเตรียมการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโชว์ไปแล้วนะในคลิปที่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่า ถ้าเสียงเกมมันดังไปเพื่อนๆรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์หน่อยนะครับผมไม่รู้นะว่าเสียงเกมมันดังไปไหมนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยสองคู่นะผมรวมไว้หมดแล้วนะครับผมอยากได้ตัวนี้นะครับซินดี้กับจูน่านะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเปอร์เซ็นต์สุ่มกันก่อนเลยนะครับอัตราสุ่มการรวมฟิกนะครับทุกคนตัวที่ผมอยากได้นี่ก็ อีโว ซินดี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห rate ออก rate ออกนี่อือหือโคตรยากแล้วก็ Evo เอเลบอส นะครับตัวเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหดู rate ออกจูน่าผมดี ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ Evo เค ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ไอตัวนี้มีโอกาสออกอยู่นะครับผม Evo Dion นะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับไอเลอร์บัง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม Mercury หมาป่าทมินปีศาจโลมี่ยูกะก็ตามนี้เลยนะครับเปอร์เซ็นต์ออกเยอะอยู่แล้วนะเราน่าจะได้เจอหน้าเขาอย่างแน่นอนนะครับขอให้ได้ตัวดีๆเถอะสาธุ รวมเป็นหมวกก่อนละกัน โอเคหมวกเรามีสองคู่นะครับ เอาจูน่ามาอยากได้จูน่านะครับจูน่ากับตัวนี้ก็ได้นี่ไม่หวังเยอะนะครับไดออนอีโวยังไม่มีนะครับ ไปครับ โอ้โหยูกะมาแล้วตัวแรก ตัวแรกก็ต้อนรับด้วยยูกะเลยนะครับ ตัวที่สองครับไปครับ โอ้โหเอ้ยเมอร์คิวรี่ ไปต่อครับคาถาของเกรต้านะ ไอ้ หมวกหมดไปแล้วหมวกรวมมาสองคู่โอ้โหได้ยูกะใหม่แล้ว อืม ไป ผมรวมไอ้นั่นมาเยอะกว่านะครับไอ้กระเป๋านะ เมอร์คิวรี่นะ ดูกันไปยาวๆนะครับอย่างที่บอกร้อยร้อยสองคู่นะผมนับแล้ว หมดทองไปก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ สี่สิบกว่าล้านกับห้าสิบล้านนะ ขอได้ตัวดีๆสักตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วนะครับ ปีศาจโรมี่นะ เนี่ยขอตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ย ไดออนผมก็ดีใจแล้วนะครับถ้าเอเลบอสมาก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะ ไปครับ เมอร์คิวรี่มาอีกแล้วนะ โอ้โหเมอร์คิวรียูกะเมอร์คิวรียูกะหมาป่าทมิน <laughs> วกวกวนเวียนอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นไง หรือว่าเราต้องรอแสงกระพริบป่ะเพื่อนๆมีสูตรป่ะสูตรรวมการ์ดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบสูตรเปิดการ์ดในพวกฟีฟ่าออนไลน์เปิดแพ็คเกมมือถืออะไรอย่างนั้นนะ สูตรอะสูตรอะรอไฟกระพริบ <laughs> รอไฟกระพริบ อืม โอ้โห ยังนิ่งอยู่นะเงียบกริบเลยไม่มีตัวไหนแบบ โผล่มาให้เห็นเลยนะ อืมมันต้องมีสักตัวแหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะผมรวมหนึ่งร้อยคู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต้องออกอ่ะอืม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต้องออกดิผมรวมร้อยคู่เลยนะ แป้มโอ้โหไม่คาดหวังจะไม่ผิดหวังใช่ไหม อืมแล้วไม่อยากผิดหวังด้วยดิทำไงดี คู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะครับ อืมโอ้โห <laughs> มันมาซ้ำกันจนแบบ นับไม่ถูกแล้วอะดูดิปีศาจโลมี่แม่งเอ้ย มาแต่ตัวซ้ำๆ โอ้โห เอาตัวที่แบบว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะมาให้เห็นกันได้ไหม โอ้โห มาแต่ตัวเดิมๆ หมาป่าทมิน อืม ไปต่อ โอ้เมอร์คิวรี่นะ ยูกะเมอร์คิวรี่ยูกะหมาป่าทมินโอ้ <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนเลยอะ คิดถูกคิดผิดปะเนี่ยเสียทองไปก็เยอะ โอ้โห มาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยใครเบื่อก็กอได้นะครับอืมมันไม่มีอะไรนะครับทุกคน เนี่ยรวมกันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆ หืม ยังอีกยังอีก มาหน่อยโอ้ยเมอร์คิวรี่ ยูกะอืม โอเค แม่งวนลูปอยู่อย่างเงี้ย มันวนลูปอะดูดิ อย่าหาทำ อยู่ไปรวมกันอย่าหาทำนะเพื่อนๆ ผมบอกเลย ดูดิ ใครเห็นก็ว่าเจ๊ง แต่ถ้าได้ตัวหนึ่งมานี่ก็ดีใจโดดรถเต้นแล้วนะ เพราะว่าการวัตถุดิบมันก็ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรอยู่แล้วนะครับ เวลาเราสุ่มมาเราก็มีตั้งเยอะนะ เป็นเกือบพันๆใบเลย บางคนมีเป็นพันใบเลยนะครับ ต้องขายทิ้งอ่ะ บางคนไม่รวมนะครับ นี่เราก็มารวมซะหน่อย ไม่งั้นทองมันจะไม่ได้ใช้นะ ถ้าเราดองไว้ทองก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะครับ บางคนมีเป็นโอ้โห สี่ห้าร้อยล้าน เขาเล่นมานานนะ แต่ผมอะเล่นไปแล้วอะแล้วก็มารวมอย่างเงี้ย หมดทีห้าสิบหกสิบล้าน <laughs> เผาผ่านทอง อืมยังไม่มาเอ้ย ขอเปลี่ยนตัวรวมมั่ง เอาเป็นกระเป๋าแทน มากระเป๋าของเกรต้ามาหน่อย มาเป็นเมอร์คิวรีเหมือนเดิม โอเค ต่อไปก็ยูกะ มาเลย ยูกะ อืมหมาป่าทมินมาก่อนนะ โอเค ยูกะ แล้วก็ปีศาจโลมี่ มา เออ มาแล้ว มาแล้ว ขาดไอ้นี่นะ ยูกะนะ เอ้ย หมาป่าทมินมาแบบ double โอ้โห มาแบบ triple ไม่ ไม่เอา ไม่เอาตัวนี้ โอ้โห รู้สึกเริ่มท้อใจแล้วอะ ดูดิ รวมไปก็ได้แต่ขี้ แล้วก็ยังอยากจะทำ ดู โอ้โห แม่งเอ้ย อ้า ขอเป็นคาถาทักทีง โอ้โหย โอ้ มันไม่มาจริงๆเว้ยเพื่อนๆ ดูดิ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันไม่ออก ขนาดไอ้ระบัง สองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มาเลยอ่ะ โอ้โห ไอ้ระบัง สองเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่มาเลยนะ ของจริง สุดจัดเลย คือเขากล่าวจะไม่ให้เราเลยอ่ะ ดูดิ ปุ้มโอ้ รอบที่แล้วยังรวมได้ไอ้นี่เลย ของในอีเวนต์เนี่ย ที่มันออกยากๆอ่ะ รอบนี้ขอหน่อยได้ปะ rate ออกตัวพวกนี้เท่าไหร่โอ้ต้อง สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ รวมๆกันก็สามเปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะอืม โอ้โห มันจะไม่ได้อะไรจริงๆหรือ อปาทมิน ไม่นะ ขอเถอะสักตัวหนึ่ง ขอร้อง ยังอีก เริ่มเงียบ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้นะรวมการเริ่มเงียบนะผมเนี่ยเริ่มเงียบแล้ว แม่งไม่มีตัวอะไรมาเลย โอ้โห ไอเลอร์บางยังไม่มาให้เห็นหน้าเลย โอ้ โอ้ถอดใจ รวมมาทำไมเนี่ยต้องร้อยคู่ โอ้โห โอ้ มาหน่อยแถวล่าง ถึงแม้แถวบนมันยังมาไม่ครบก็ตามหรือว่าเราต้องหลอกล่อมันหน่อยวะ นี่เปลี่ยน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 แล้วก็ไปรีบกดโดยที่มันไม่รู้ตัว เออโอ้โหเอาใหม่เอาใหม่รอบเมื่อกี้นี้ไม่ชัด ออกเอาเข้าเอาออก เข้าออกไปไป แบบที่มันไม่ตั้งตัว โอ้โห ยูกะมายังไง ไม่น่าจะเกี่ยว น่าจะอยู่ที่ดวงเรา ดวงเรามันไม่มี โอ้โห ดวงผมไม่มีเลยว่ะเพื่อนๆใครรวมมันได้อะไรดีๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไปด้านล่างได้นะครับโอ้โห ผมรวมไม่ได้อะไรดีๆเลยว่ะเพื่อนๆ โอ้ ดูดิ เห็นแล้วเศร้าใจ แล้วตัวในอีเวนต์รอบนี้มันก็โหดอยู่นะอืม ตัวเกต้ามันโหดอยู่นะครับ ใครปิดกันไปเท่าไหร่เนี่ย ตอนแรกอ่ะผมปิดเวอร์ชัน อีโว ไปตั้งแต่ หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะมี ไอ ดี ไก่อีก ไอ ดี หนึ่งผมสุ่มไปไม่ได้อันนี้นะครับ ไม่ได้อัดคลิปไว้นะโดนไป หมื่นสี่พัน นะครับ อีโว แต่ว่าจะตามไปปิดตำนานโดนไปอีก หมื่นหมื่นหมื่นสามยังไม่ปิดนะครับรวมกันเป็น สองหมื่นสี่พัน แล้วอะ สองหมื่นสี่พัน อะไรวะ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วยังไม่ปิดตำนานนะขาดเสื้อหนึ่งใบนะ ขาดเสื้อหนึ่งใบถึงจะปิดตำนานโห อีเวนต์นี้ปิดตำนานการันตี น่าจะ สี่หมื่น น่า <laughs> จะสี่หมื่นนะ ใช้เพชรเยอะอยู่เหมือนกันนะครับบางคนเขาก็เลือกเติมเลยนะสามร้อยบาท เพราะว่าบางคนสามร้อยนี่ถือว่าน้อยสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> บางคนชอบดองเพชรนะครับแต่ผมไม่ชอบดองนะดองไปแล้วไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับเพราะว่า ไอ ดี ผมก็ไม่ได้ขายอยู่แล้วนอกจาก จะแบบไม่มีเงินใช้จริงๆอะไรอย่างงี้ น่าจะหาปล่อยนะครับ ถ้ามันแบบปั้นจนสุดเกือบสุดแล้ว พอเล่นได้แล้วผมก็จะอาจจะปล่อยนะครับ อืมโอ้โห ไม่ไหวว่ะทุกคน เนี่ย อีเวนต์รวมการในรอบนี้ผมไม่ได้อะไรกับเขาเลยอะดูดิ โอ้โห เศร้าใจจริงๆ <laughs> เดี๋ยวอีเวนต์รวมการ์ดผมจะไป เอาไปอยู่ในอีเวนต์เกลือแล้ว เกลือ อี พี มาสักทีนึงไอ้เหี้ยสุดยอด โอ้โห สุดยอดมากอืม ใครอยากดูรีวิวไหมตัวนี้เฮ้ยอีโวไดออนมาแล้ว โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้แล้วนะครับโอ้โห หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะอีโวไดออนนะครับใครอยากดูรีวิวก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะ <laughs> โอ้โหนึกว่าจะไม่มานะครับท้อผมแบบถอดใจไปแล้วอ่ะ ผมถอดใจไปแล้วนะครับ เพราะว่าไอ้ระบาง สองเปอร์เซ็นต์ มันยังไม่ออกเลยอ่ะและอีโวมันจะออกไหมอยู่ดีมันก็มาเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ได้อยู่ ดูกะมาไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ success แล้วนะครับได้ตัว อีโว มานะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมหนึ่งร้อยคู่ได้มาหนึ่งตัวนะหนึ่งร้อยสองคู่ แต่ว่าตัวอื่นมันไม่ออกมาเลยนะ ตัวอื่นนี่เงียบกริบเลยนะครับ หมาป่าทมิน เอา แล้วมันขัดกันนี่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอัพเพิ่มให้หนึ่งอันนะครับ โอ้โห ปีศาจโลมิ เดี๋ยวผมขออัปเกรดหนึ่งอันนะ เอ่อ A นะครับ นี่ยัดไปเลย ยังไม่เต็มอีกเหรอ ยังอีกเหรอ มีการ์ด C ไหม ยังอีก โอ้โห คุณพระ เอ้ยเอ้ยกดผิด โอ้โห มันไม่คูณให้เลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย ผมว่าแล้วทำไมผมไม่มีดวง โอ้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 ยเหี้ยรวมการ์ดแม่งยังไม่มีดวงเลย เอ้ย ไม่ใช่อัปเกรดดูแม่งยังไม่ตันให้เลยอ่ะ โอเค รอบนี้ตันแบบของแท้แน่นอน แม่ง success success รัวๆ แม่งไม่คูณให้เลยนะครับ โอ้โห ไปครับ คู่สุดท้ายนะเพื่อนๆ จะได้ตัวอะไร แอมยูกะนะครับ ปิดท้ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูผลประกอบการกันก่อนนะ เอาเน็ตตูด เน็ตตูด เน็ตตูดหรือเซิร์ฟกากวะเนี่ย น่าจะเซิร์ฟกากนะ น่าจะเซิร์ฟกาก น่าจะอย่างหลัง โอเค เซิร์ฟกากนะครับ เอาไปดูผลประกอบการก่อนนะครับเพื่อนๆ S บวก อ๋อ อันนี้มันเป็นไอ้นี่นี่หว่า การ์ดอีเวนต์นะครับ นี่ครับ รวมไปได้ <laughs> ได้ตัวมาตัวเดียวอะดูดิ ได้ไดออนมาตัวเดียวนะครับ อีโว นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ยูกะหมาป่าทมิน เมอร์คิวรี่ แล้วก็ปีศาจโลมี่นะครับ ประมาณ โอ้โห หลายโหลอยู่ <laughs> ประมาณ เก้าสิบกว่าตัว โอ้โห โอเคครับทุกคน คลิปรวมการ์ดหนึ่งร้อยสองคู่ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับทุกคน แล้วคลิปหน้าผมก็จะมาสุ่มเกต้าให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาสุ่มเกต้าให้ดูเป็นวิดีโอนะ ไม่ทำเป็น live stream แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะปิดที่เท่าไหร่นะ มีอยู่ประมาณ สามหมื่น เพชรได้นะครับ โอเคครับทุกคน สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วอย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยนะครับทุกคน ก้าวไก่ครับ บ๊ายบาย